หูยไม่น่าเชื่อเลยนะครับ จากคนดูในไลฟ์ของเราตอนแรกนะครับ มีแค่ 15 คน แต่ตอนนี้ทีมงานบอกมานะครับ ว่ามียอดคนดูถึง 2,000 คนแล้วหูยเข้ามากันเยอะครับ เรียกเพื่อนมากันเยอะๆเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมมีโปรโมชั่นดีๆ จัดเต็มให้ทุกคนแน่นอนครับ
เขาไม่ได้เข้ามาเพราะโปรหรอกเพราะปูดมากกว่า อุ้ยมีคนบอกว่าอยากได้ยินสโลแกนอีกทีนึงครับ
โอ้ยมีคนบอกว่าอยากได้ยินสโลแกนอีกที ผมจัดให้ครับ ไข่กระตากกระตาก ไข่กระตากกระตากฟองใหญ่ สดใหม่ สะอาดถูกใจกระตากกระตาก เป็นไงล่ะครับ จัดเต็มให้เลยนะครับ
เต็มตาฉันเนี่ย
โอ้นี่ครับ ตอนนี้คนดูจะ 4,000 แล้วนะครับโอ้โห
เฮ้ย
ดูดิ ดูดิ มีแต่คนคอมเมนต์ว่า ไข่สวยมาก
ไม่น่าเชื่อคนดู 4,000 แล้ว แล้วไข่ไก่ของผมเนี่ยมันก็ต้องสวยแน่นอนครับ ไข่ไก่ผมนี่นะครับ ผ่านการล้างมาอย่างดี ล้างมาอย่างปราณีต สะอาดเนียนกริบครับ
อุ้ยอุ้ยมีคนมาชมว่าเป็นไข่ที่โดดเด่นที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลย
แน่นอนอยู่แล้วครับ ถ้าไม่โดดเด่นเนี่ยผมไม่เอามาโชว์หรอกนะครับ ไข่ไก่เนี่ยสมกับเป็นแบรนด์ไข่กระตากกระตากจริงๆ
โอ้ย เฮ้ย มีคนคอมเมนต์ว่าไข่ดูใบเล็กๆจัง
โอ้โหมีคนบอกว่าใบเล็ก อันนี้ไม่จริงนะครับ ผมยืนยันได้เลยอาจจะดูผ่านกล้องนะครับ แต่ว่าในมือของผมนะครับ ไข่เนี่ยขนาดใหญ่กำลังพอดี พอดีกินพอดีคำแน่นอนนะครับ และถ้าใครได้กินแล้วนะครับ รับรองว่าหอมมันติดใจแน่นอนครับ
โอ
เอ้อโอ้ยนี่มีคอมเมนต์ล่าสุดนะครับ
ย
เข้ามาบอกว่าเข้ามาดูเพราะไข่ซันเลยค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ ผมเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆ จะแนะนำให้กับทุกคนนะครับ บอกเลยนะว่าไข่ของผมเนี่ยถ้าใครได้มาสัมผัสนะครับ แล้วจะอดใจไม่ไหวแน่นอน สมกับเป็นแบรนด์ไข่กระตากกระตาก
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอท่าไข่กระตากกระตาก10 ทีจะเหมา 10 แผงเลย
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
มีคนบอกมานะครับว่าถ้าผมทำท่าไข่กระตัก10 ทีจะเหมา10 แผงสัญญาแล้วนะครับ เพราะว่า
ใช่
อ้าว
10 แผงนี่มีโปรโมชั่นจัดส่งฟรีด้วย
โอ้โห
งั้น จัดไปเลยครับ
จัดไป
เดินไป
ไข่กระตากกระตากไข่กระตาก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 
โอ้โห
วันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามไลฟ์ของผมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกยอดการสั่งซื้อด้วยนะครับ รับรองว่าคราวหน้านะครับผมจะมีไข่ดีๆโปรดีๆของดีๆมาฝากทุกคนอีกแล้วก็ต้องขอขอบคุณที่ชมไข่ของผมกันไม่ขาดสายเลยนะครับยังไงก็ฝากแบรนด์ ไข่กระตากกระตากไว้ในดวงใจด้วยนะครับ
ลงไลฟ์แล้วโอเคไปเรียบร้อย
โอ้
เย่เย่เย่โอ้โห
ยอด นี่พอต้องสั่นเลยนะเมื่อกี้คนดูตั้ง 5,000 คนอ่ะ
มันแน่นอนอยู่แล้วพี่บอมคือจริงๆเนี่ยผมเป็นคนถนัดทางนี้อยู่แล้วแหละผมมีดีแต่พวกพี่เนี่ยไม่ค่อยรู้
วันนี้แหละ มีคนอีกเยอะเลย ที่รู้ว่าแกเนี่ยก็มีดี
แน่นอนอยู่แล้วมาแต่เมื่อกี้ตอนดูคอมเมนต์พี่พวกพี่คิกคักคิกคักอะไรกันขำกันไม่หยุดเลย
อ๋อคือตลกคอมเมนต์บ้าๆบออ่ะน่าจะเป็นพวกบอทมั้ง
ไม่มีอะไร
ขออ่านหน่อยดิ
เฮ้ยไม่ต้องดูหรอกเฮ้ย ไม่ต้องดูหรอกแกไลฟ์มาเหนื่อยๆเนี่ยไปกินข้าวดีกว่าไป
ใช่
เฮ้ยทำไมพวกพี่ดูห่วงผมแปลก
ๆเฮ้ยไม่แปลกหรอกก็ฉันเป็นลูกจ้างส่วนแกก็เป็นนายจ้างลูกจ้างก็ต้องดูแลนายจ้างสิถูกไหม
ใช่ครับ
ถ้ารู้งานแบบนี้ก้าวหน้านะก้าวหน้าไวแน่นอน
กินครับ เดี๋ยวเก็บของได้เดี๋ยวตามไป
เก็บของด้วยนะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรก่อน
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกไปชุดนี้แหละเดี๋ยวแป๊บเดียว
เหรอ
ไป รอแป๊บเดียว มีดี มีดี